Our school. Mm. It's pretty shocking, eh?
Bye. Yahoo.
ไม่รู้ว่าเสื้ออยู่ไหน
Oh my god.
อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ก็คือวันนี้จะพาทุกคนมาดูหนึ่งวันชีวิต high school นักเรียนแลกเปลี่ยนในนิวซีแลนด์กัน ก็คือตอนนี้จะบอกว่ายังไม่รู้ว่าเสื้ออยู่ไหน คือไอ้มีเสื้อมาจากไทยสามตัว แล้วก็ไปซักสองตัว แล้วก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าอีกสองตัวมันอยู่ไหน แล้วก็เลยขึ้นมาดูคิดว่ามันจะมีแต่คือมันไม่มี Do you know where my shirt is? She's so cute. ตอนนี้ที่นิวซีแลนด์เป็นฤดูใบไม้ผลินะ ถึงโรงเรียนแล้วทุกคน เลทห้านาทีถือว่าไม่แย่ คาบแรกเรียน math ที่ตึกนี้ What?
What?
Better?
Yeah.
Frequency, the number of times the event occurs.
A few moments later.
Thank you guys.
<laughs>
バイヤッホー。えっと今日は、えー、何日何月何日？今日は、えー、えー、と授業が早く終わりましたので、私たちは今からアセ What's the
Assembly?
Assembly に行ってきます。Come, come. バイバイ。
Oh.
I'm Shaylin.
Michaela.
Hello.
Ruby. โรงเรียนนี้เนี่ยแบ่ง Assembly ออกเป็น สี่ บ้าน เหมือนอารมณ์ฮอกวอตส์ในแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างนั้นอะแล้วก็จะมีแบบสีประจำบ้าน มีสัตว์ประจำบ้าน
She scares you, but she's gonna be こんにちは。
こんにちは。
あ、お名前は何ですか？
私の名前はアイスです。あなたは？
私の名前はボニリーです。名前の意味は何ですか？ Cheerful です。 Cheerful? We'll find out the meaning in Japanese. Are you making a vlog, Ice?
Lunch วันนี้ก็คือเบอร์เกอร์ แพงมาก อืมคาบสุดท้ายเรียนเป็น dystopia
Um,
Is this going in your vlog?
Can you say something about our school?
Our school?
Mm.
It's pretty shocking, eh? If we have to read it line by line, I'm not going in there. To the guy.
โอเค ก็คือคาบเนี้ยเป็นคาบ dystopia หรือว่าภาษาอังกฤษ หลักๆก็จะมีเขียน essay ส่งนะคะซึ่งไอทำเสร็จแล้ว เราก็จะมาเล่นเกมกัน เลิกเรียนทุกคนแบบไวมากใช่ไหม อืม
Because they get money off the expensive treatment. Yeah, and it's like a variable. I love Snoopy.
Snoopy?
Snoopy.
Oh, so cute.
There's a cafe in Japan.
<laughs> There's a lot of cafe in Japan.
Yes.
We should go like for morning thing. I wanna go to cafe.
There's like straight.
ก็จะบอกว่าตอนนี้คือเลิกเรียนแล้วนะจริงๆแล้ว แต่ว่า
คือทุกๆวันพฤหัสเนี่ยโรงเรียนก็ยังจะเปิดตึกอยู่ให้แบบนักเรียนได้ทำการบ้าน ได้แบบกิน เออ ได้กิน ใช่ ก็เป็นเป้าหมายที่ยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่
ตอนนี้ก็ อุ๊ย โอเค โอเค ก็คือตอนนี้มาเข้าห้องน้ำนะ ก็เลยจะมาพาดูห้องน้ำที่โรงเรียน ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกจริงๆแล้ว ก็แบบซิงค์อ่ะกระจก ก็ชักโครก แล้วก็ทิชชู่ จบ เผื่อทุกคนยังไม่เห็นยูนิฟอร์มเต็มๆ ก็คือไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอก ก็จะมีเสื้อ เสื้อขาวด้านใน เป็นกระโปรง สีดำ แล้วก็เจอร์ซี่สีเขียว ใช่ แล้วก็รองเท้าสีดำ จริงๆ ตอนนี้โรงเรียนก็คือกำลังก่อสร้างอยู่นะ แบบ
ทุบตึกเก่าได้ในตึกใหม่ เออ ตอนนี้คือได้เรียนตึกใหม่แล้วนะทุกคนที่เห็นมาทั้งวันอะเออ ก็คือนั่นแหละตึกใหม่
วันหนึ่งได้เรียนแค่สามคาบเองนะทุกคน คือแบบไวมากๆ คาบแรกเริ่มแปดโมงห้าสิบ แล้วก็พักกินข้าว แล้วก็เรียนใหม่ เลิกอีกทีบ่ายสาม อืม ถือว่าดี แบบเรียนแบบชิลมาก อืมฮัลโหล ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้วทุกคน ไอ้ก็คิดว่าจะกลับบ้านเร็วๆนี้
แต่ว่าเราจะไปแวะซื้อมิตรพายกันก่อน จะบอกว่ามิตรพายหน้าโรงเรียนที่ร้านสะดวกซื้อแหละ อร่อยมาก แล้วแบบใช่ ก็เลยจะไปกินกัน
ตะดา นี่ไง Can I just get one mince and cheese pie, please? ทาดา ได้มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกินกัน อ๋อไม่ได้เรียกว่าลองหรอก เพราะว่าไอ้ก็กินมาหลายรอบแล้ว อืม แต่ว่านั่นแหละ อร่อยมาก อืม จะบอกว่าวันนี้ก็คืออากาศดีมาก แบบที่ทุกคนเห็นเนาะ ทั้งวันแบบ
แดดออก ตอนนี้ห้าโมงจะครึ่งแล้วก็ยังมีแดดอยู่เลย แล้วก็รอบๆก็จะแบบเป็นสีเขียว เออ มันเป็นบรรยากาศที่ดีกับการเดินไปโรงเรียน หรือว่าแบบเดินกลับบ้านอะไรเงี้ย
อันนั้นคือซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราจะไปกัน มา ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านแบบจริงๆแล้ว สภาพยมซ่ามากเลยอะ คิดว่าอีกสิบนาทีน่าจะเดินถึงบ้าน ก็เป็นเรื่องที่ดี เย้ โอเค น้องเป็ด เป็ดอาบน้ำในคลอง มา ถึงบ้านแล้ว ฮัลโหล โอเค ก็ประมาณนี้แล้วทุกคนสำหรับ vlog หนึ่งวัน high school ในนิวซีแลนด์ หวังว่าทุกๆคนจะ enjoy หวังว่าแบบคลิปมันจะไม่ได้น่าเบื่อจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็
ใครอยากดูอะไรเกี่ยวกับนิวซีแลนด์ก็ทักมาได้นะ แบบอยากรู้อะไรเกี่ยวกับนิวซีแลนด์ อยากรู้ว่ามาแลกเปลี่ยนได้ยังไงอะไรเงี้ย ทักมาได้หมดเลย ก็ใช่ประมาณนี้ เมื่อกี้ก็เพิ่งไปกินข้าวกับ host มานิดหน่อย แล้วก็คิดว่าจะไปอาบน้ำ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อ แต่ว่านั่นแหละจะไปคลิปตรงนี้
โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดได้ทำ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย ฮัลโหลทุกคน คือเมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้วใช่ไหม แต่ว่า
เมื่อกี้กินสับปะรดแล้วมันหวานมากแบบมากๆจนแบบไม่ต้องเปิดคลิปมาพูดอีกรอบนึงว่าสับปะรดมันหวานมาก โอ้ my god ไม่ฝาดเลย สุดยอด นั่นแหละ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย